มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง
เอ้าผู้หนึง
ไปเบิ่งปลาอำนาจลาบปลาบ่
ครับ
เดี๋ยวคุณแม่สิกินหมักสริงปิงกินหมักสริงปิงปุ่นสุดยอดสุดยอดอร่อยอร่อย
กินแบบว่าแล้ว
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
นั่นเด้น้ำปลาแม่แก้วนี่เด้กระเด็กบองเอาวะเฮ้ยเฮ้ยบอกกลางไว้
อำนาจมาพอดีสิลาบปลา
ครับยังนี่ครับลาบปลาป่ะครับเนี่ย
ขั้นเอาน้ำมันออกขั้นใส่หมดแดงแล้ว
ใส่หมดแดงแล้ว
อืม
ใครสิลาบปลาอำนาจบ่
ตามหนักจ้ะ
นี่พักกระเดา
น้ำภาพ
อันโทรบ่ไม่ไปเอาเราโทรมานำเนี่ย
ไม่แม่กุนแก่นี่นี่
เออ
แนวเป็ด
โทรไปโทรไปแล้วอันเราโทรศัพท์ไปนำ
กระโทษอืมอืมลืมมอง
เราโทรอันข่อยซื้ออันจะไปมาใส่มือเช้า
แล้วแล้วบัดตะนี่อืมแขนอันตันอันนี้เอาไปน้ำนี่ไม่ใช่ต้มเอ้า
แล้วเหรอปลา
วันนี้ครับ
นี่ครับปลาอำนาจเป็นศิลาครับ
เน่าเน่าเมื่อฐานะเลี้ยงก้อยฐานะแต่เลี้ยงลาบ
ก้อยก้อย
ก้อยง่วกินอยู่ก้อยป่าว่ากินเน่าเน่าหันพักไหม
อ๋อแขกหลอดสิละสิก้อยเตี๋ยเอา
ไปเขียนรอเฮ็ดเลย
เอาครับเอา
บ่เรื่องก้อยถนัดครับเพราะว่าเมียนี่อยู่างที่หาก้อยตับก้อยปอดนึงมันล่ะ
เคยปล่อยให้เดียว
อืม
เดี๋ยวของเราปล่อย
หากินหัวกินหางกินตาตลอดตัวมึงพะนังน่ะเสียงเสียป่ะ
ระวังจะมาหน่อยๆนี่จะตัวกันไหน
เนี่ยมันกินตะลิ่งจริงครับ
อันนี้มาให้สั่นอันนี้มาให้สั่น
เสียงเอ้ยมึงเรียนมาหาคนในเสียงเลยนี่
แรงเลยวันสวยวันแม่หิวเขาปะ
ระวังความบึบลงนี่เด้อแล้วได้ดินี่ความลงนี่เด้อกัน
เพื่อเสียงไปเสียงไงไม่ไม่ให้ฟังไม่หัน
มึงเยี่ยมเอาเขียงไว้ให้เพื่อนเนี่ย
มันปากของมันหันกัน
รสดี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 เดี๋ยวเด้อข่อยสิไปหาน้ำปลาแล้วก็แป้งนัวแป้งนัวอยู่ใส่แป้งนัวอยู่ทางใด
นี่นี่นี่น้ำปลาปลาหลายคือหยังนี่เป็นพ่วง
หากินหัวกินหางกินตาตลอดตัวมึงพะนังน่ะเสียงเสียป่ะ
ระวังจะมาหน่อยๆนี่จะตัวกันไหนอันนี้มาให้สั่นอันนี้มาให้สั่น
เนี่ยมันกินตะลิ่งจริงครับ
เสียงเอ้ยมึงเรียนมาหาคนในเสียงเลยนี่
แรงเลยวันสวยวันแม่หิวเขาปะ
ระวังความบึบลงนี่เด้อแล้วได้ดินี่ความลงนี่เด้อกัน
เพื่อเสียงไปเสียงไงไม่ไม่ให้ฟังไม่หันมันปากของมันหันกัน
มึงเยี่ยมเอาเขียงไว้ให้เพื่อนเนี่ย
รสดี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 เดี๋ยวเด้อข่อยสิไปหาน้ำปลาแล้วก็แป้งนัวแป้งนัวอยู่ใส่แป้งนัวอยู่ทางใด
นี่นี่นี่น้ำปลาปลาหลายคือหยังนี่เป็นพ่วง
ก็ก็บ่ว่าอัด
วันนี้ปล่อยมากินปีนาทีนี่
เอาไปเฮ็ดอันนั้นอยู่ไว้สิเฮ็ดแดดเดียวอยู่
นิดหน่อยเลย
สี่นาที
ไปอีกจักบาทพอดี
ใส่น้ำตาลไม่ใส่
ล้างมือไป
อ๋อต้องมาขึ้น
เอาเหนียวผมว่า
มาบอกกัน ครับมื้อคลิปนี้เราสิมารีวิวการก้อยปลาใส่ไข่มดแดงเอาใส่มดแดงครับ เพราะว่าเล่าขั้นแรกขั้นตอนแรกเราต้องทำการให้ปลาเสียชีวิตก่อนครับ
ให้หมดก่อนเนี่ย
เพราะว่าบ่เราจะมาฝักไหมปลานี่ต้องให้เสียชีวิตก่อนเพราะว่าเราจุ่มหัวลงน้ำครับ ตายเลยครับ
หอดหมอไป
คือเอาตัวเนาะเอาทั้งหัวตัวเนาะอันนี้บอกให้คืดแม่ไม่ได้บอกให้หัว
ก็จังหยอกหมดนี่แหละ
อันนี้ครับ ผมไปได้มดแดงห้างเดียวครับหูใส่กัดผมว่าสันเอ้ย
เอาว่ามักเวอร์มักเวอร์นี่
หมดกัดแขกบ่
ขอมืดนะครับมืดมืดมืดมาช่วยผักนะ
มีดมีดมีดใส่ผักจักบาทนะมีดมีด
ขอเอาพริกขอครัว
ต้องเยี่ยมมาครับ
พาโต
มืดแม่พูดมือบังวะ
น้ำนั่นเจ้ากับกินกับปลาเด็กบองก็ได้กินกับ
ทางคุณป้าอำนาจก็กำลังต้มค่ะพี่น้อง
นี่ละห้างเทียพ่อเขาด่ากันมาหาตุ้มตับตุ้มปอดน้องอันนี้มาหาตุ้มปลาเอาอยู่ด่ากัน
มักสริงปี
เขาเรียกครับเพราะการซ้อยนี่เขาถนัดกับโอ้ยถนัดซ้อยได้นะ
มันก็ใช่ละ
เขาอื่นเขาบังเนี่ยมาหาบาใส่ซ่าโอ้
ว่าได้บ่ได้ถูกบ่ได้หรอกครับ
ได้ละมะ
ดังแห้ง
เอาเรามาให้เจ้าของ
เออ
เอาเราแดงให้เพิ่นอยู่ด้วยล่ะ
เอาสีแล้วมากินเราแดงแล้ววิ่ง
อันนี้หอมปลอมครับ บางคนเอื่นหอมปลอมแต่ว่าบ้านเฮาเอื่นผักชีหอม หรือว่า
เอาหากมันไว้ถ้าใส่อันต้ม
ภาษาไทย เขาเรียก ผักชี
ผักหอมป้อม
อืมหอมปลอม
ต้มไปนาดเอาเอาหากมันไปบ่
นี่ผักชีหอมครับ
โอ้คนเดียวหมออยู่ในบ้านอยู่
ชีหอม
ตอม
เพิ่นสิใส่ได้ทุกอย่างครับ พวกลาบพวกก้อยพวกต้มพวกหยังเพิ่นสิร้อยหน้ากระแซ่บ
ใส่ทั้งหอมเนี่ย
อันนี้หอมใหญ่คุณอ้อยนี่ครับ
<coughs>
อันนี้หอมใหญ่คุณอ้อยครับ ว่าพี่สาวใหญ่เพิ่นหอมปีใหญ่ปีเนาะพี่
ใส่ใบบักหูใบบักหูให้เว้ย
เดียวทั้งใบบักกูดทั้งใบบักเวอร์
เอ้าเพิ่นท่วงว่าใส่ตาดำบ่เห็นหู
เดี๋ยวก็ลูกเหยียบเลย
ใส่นั่นบ่
บักใส่ละ
พริกหยวดบ่เอาเราพริกหยวดเอาพริกดิบมาใส่
มันวายอะไรสันมันมาไปมันมาจากขอนแก่น
ขอพริกข้าวคั่วน้ำปลาชูรส
มีมีแตนขอพี่ข้าวคั่วน้ำปลาชูรส
อันนี้พี่ยิ้มเอามาให้เอามา
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟนี่เด้เด็กเสิร์ฟ
โอ้ใส่ครับไว้ไปยังครับพอสอดผู้หลอกขอขอท่องกันใช่ครับ
ร่างพุ่น
เตรียมเครื่องมาหมักปลาพร้อมหมดเลย
มีทุกอย่าง
นี่ปักพริกปักหอม
ค่ะ
โอ้อันนี้รสดีค่ะรสดี
เอาข้าวคั่วอยู่ไหนวะ
นี่ข้าวคั่ว
อันนี้บอกพริก
อันนี้มะกอก
อันนี้ อันนี้ก็พริกป่น
อันแป้งนัวเห็นยังคะ
แป้งนัวเอามาแล้วค่ะ
แล้วเราผ่าใส่มะกอกนิดหนึ่งมันจะเป็นรสชาติแป๊บๆแต่ว่าอีกมืออื่น
ส้มหลายกว่าเก่า
อันนี้อันนี้คั่นไปเนี่ย
อีกคลิปหน้า
น้ำมันอยู่ใส่
ขันแล้วน้ำอยู่พุ่นสบายใส่ต้ม
คลิปหน้าเขารอเบิ่งก้อยหนูใส่บักกอกครับ
ก้อยหนู
ก้อยนวลอยู่ในตู้เย็นน่ะบ่
แม่นมันสิออกสูตรเดียวกันกับก้อยปลาทูครับที่พี่น้องเคยเห็นนี่ก้อยปลาทูแห่แม่สุภาพ
บ่เคยได้ยินตะเกียนน่ะ
อืมกบอิหยังสิมาโผล่อยู่นี่
ยาป่ะนั่น
น้ำของอบ
คุณเอาไว้ไหนคุณไม่ได้เอามา
บังลูก
มันมันเด็ด
คุณไว้ไหนอ่ะ เอานั่นเปล่า เอาไว้นั่น อันนี้ของผู้ใดพ่อมาแบ่งไผนี่
เอา
ของเรา
คาตะไคร้ดิมันหั่นใส่
ป้าหน่อยนี่นี่ของลูก
ใส่บ่คาตะไคร้
แม่แล้วชัด
ใส่ไหม
มันนั่นอยู่มันมีแบบ
ใส่แล้วครับใส่แล้ว
ไหม
ลุงจัดเก็บเมียนของอย่า
คาตะไคร้ใส่ไหมจะบอก
เอาบ่
เอาใส่แล้วใบบักบูดเขาก็ใส่ครับใบบักบูด
ให้บักบูด
เราจะเราจะเฮ็ดให้มันเป็นผงๆบางคนอาจจะเฮ็ดให้เพิ่นสิเป็นเหนียวเหนียวๆนิดหนึ่ง
นี่ยึด
เหนียวเหนียวๆนี่เช่นหยัง
อันก้อยปลา
คันบ่อนนั่นบ่คันบ่อน
บ่บ่ปานน้ำออกมันสิออกเหนียวเหนียวๆแป๊บๆแล้วก็บางคนก็ต้องสิตุ้ยมาแบบคนละอย่างครับคนละสไตล์ครับอันนี้สไตล์แขก
บ่หมดยังไตนั่น
สไตล์
สไตล์แขกต้องให้หมดไตให้เห็นมั้
แม่นครับ
ทั้งกูดทั้งเบอร์แล้วบัดนี้เอา
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้วก็ยังมาเขาใส่แล้ว
ขั้นตอนแรกเขาใส่นี่ครับ
เปิดฝาก่อนก่อนเลย
ข้าวคั่ว
คาอยู่ตรงนี้ไงคาเนี่ย
หน่อยครับ
หมดแล้ว
หมดหัวเราท่าน
เครื่องเดียว
ไหลเลยล่ะ
เดี๋ยว
พี่โป้ง
นี่
ที่ผม
ใส่หมดเลยเนาะ
บักพริกว่าใส่บ่บ่หั่นบ่ลูกโดด
แต่โรยหน้า
โอ้แซ่บไปใส่ตะไคร้
ขันหัวคาแก่ยาวมาไปใส่ต้มพุ่นคุณเรียกว่าคาแก่มาใส่
ตัวมันหอมเนี่ย
บัวคือว่า
อันนี้นี่ว่าแก่ได้นี่
ไม่ได้เสียคือว่าแก่คือเจะขวาง
ไม่เท่าคือกูนี่นะ
ก็เบิ่งหน้าหัวมากในเดียง
แบตเตอรี่อ่อน
เบิ่งหนาบัวมาเนี่ยเท่าเท่า
เฮ็ดเห็นละเด้อผู้เฒ่ากินน้ำ
เถาเถาซื้อเถาเถา
อ้าวเท่าโอ้คือ
เอาแขกรอดหาอะไรแล้วนี่
เอียง
หั่นใส่อันก้อยปลาเนี่ยบ้านลุงตู่นี่แซ่บแท้นะครับนี่ครับ
ด้วยอย่าว่า
อ้าวบ้าบ่เชื่อ
ใบบักม่วงพวกไข่เนี่ยใบไผ่พะนะ
ลองชิมเบิ่งบ่เชื่อนะมาทางสกลก็เฮ็ดแซ่บ
เดี๋ยวพี่น้องลูกกูเป็นหมีแพนด้าครับ
แล้วเป็นลิงลิงปิงบ่
ไม่ต้องมาอำฉันหรอก
ลิงปิงลิงปิงโอ้บ้านลุงตู่ใส่ใบไผ่ใส่แท่นบันใบบะกรูดบ่
เดี๋ยวอย่างนี้นะข้างหลังเศร้าใส่เศร้าใส่แซ่บ
ใส่หน่อยเสียบหน่อยเห็นบ่
ข้างหลัง
ใส่นี่ว่ามันว่า
ใส่หลายเสียบหลาย
ใส่อย่างเดียว
น้ำปลาปะเนี่ยพอเขาใส่นี่แล้วเขาต้องมนุษย์มนุษย์กันครับพี่น้อง
อหย่าง
มนุษย์มนุษย์หยังครับ
คน
โอ้โหห้าบาทสิบบาทเอา
แขกเรามักแป๊กแต่เขาเจะให้ว่ามักแขกหลอด
เจ้า
มุกแป๊ก
พ่อยังตลกไปเลยพวกการตลกมันไป
แต่ว่ามาให้เว้าให้หัวน้ำก้นบ่ได้ให้หัวเลยหุ่น
เอาให้คิดเอาบ่
อืมคิดเอา
อืมหมวกได้มาแต่ใส่ดาท่านได้มาแต่ไหน
ถามพี่หยังบ่ให้เงิน
ฮะอิหยังก่อน
ถามพี่หยังบ่ให้เงินก่อนให้เงินเลย
ถามอิหยังบ่ให้เงิน โอ้
เงินจังสิมีคำตอบใหม่เนาะอยากหูต้องเสียเงินก่อน
พอเฮามนุษย์มนุษย์ลงไปจังน้อยครับ อาจจะจางไปนิดนึงเพราะว่าน้ำปลาใส่หน่อย
เกลือเด้
เกลือใส่ลงไปที่แรกเรา มันอาจจะไปอยู่น้ำน้ำ
ตั้ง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 มืออันวะ
อืม
ตั้งน้ำขันมันเนาะอันนี้ตาคนแบกกุ้งค่ะ น้ำปลาตาคนแบกกุ้ง
โฆษณาเนี่ยแขกโฆษณาเนี่ย
อันนี้น้ำปลาอันนี้ใส่บัวลอยก็อร่อยโอ้บัวลอย
เอายกไม้ด้วยใต้ลูก
อันนี้น้ำปลาตาคนแบบกุ้งสำหรับพี่น้องเคยกินน้ำปลาตาอื่นๆ ให้ลองมาชิมรสชาติอันนี้ดู
บ่แม่นตายแขกแบกกุ้งติ
นี่แซ่บแซ่บถึงถึงนอนไม่หลับ
อ๋อแซ่บผักแซ่บเนี่ย
อืมว่าคิดว่าจะกิน
เออผักสวนหนึ่งพี่น้อง
โอ้ยมันมันสิบ่แซ่บนะเอาใส่ซอสมือเลยแม่เออขั้นเลยบัดนี้
โอ้
ออกก่อนมือ
มือขั้นเลยบัดนี้บ้านลุงตู่จะมือขั้นเลย
สิออกก่อนมือ
มันคั้นไม่ได้ครับ มันคั้นมันมันจะเป็นเหนียวเหนียวๆเราต้องโคเลโคเลอย่างนี้แล้วเพราะว่ามันอะจะเป็นผงๆนิดหน่อยครับ มันจะขาดผงนิดนึงมันจะขาดอะไร
โอ้ฝุ่น
ขาดใบมะกรูดเออไม่ใช่ขาด
มาแล้ว
โอ้กล้าขี้วะต้องมาแซงมา
มันเอาจักขวด
เข้าดากเจ้าภาพเลย
เดี๋ยวจังว่ากัน ว่าจังได้บางว่าจังได้ โอเคบ่
แล้วก็เย็ดหนังสั่น
มันเขาคั่วมาพอ
จังนั้นหลานหมดแล้วมาบอกมันไผ่มานำ
มันจะเป็นลึกๆหน่อย
ไอ้แตน
โอเคเราไปนี่
ๆ เราจะเคี้ยวไปเคี้ยวไป มันจะเป็นเปรี้ยวลึกๆแล้ว
เขาให้ไปเท่าไหร่
กลมกล่อม
ร้อยเก้าสิบมันก็ร้อยแปด
มันจะกลมกล่อมมากเลยครับ
น้อยไปเอาไปไว้พุ่น
ชิมดูจานด้วย
มันร้อยแปดมันร้อยอันนี้เด้ร้อยแปดสิบ
นี่ตาคุยไอ้ตาคุยตากล้องตากล้อง
เจ้าคือบอกเราพวกมันน้ำ
หกสามสิบแปดก็จะเป็นร้อยเก้าสิบไป
คำยังไงครับชิมต้องเราต้องคำอย่างเงี้ย
จะควมเลย
อืมได้แล้วพี่น้อง
อืมได้แล้วได้แล้ว
นี่ตาบ่ได้ ไปตึกมาไหมให้เรา
ห้าบาทสิบบาทก็เอา
พอแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งสูตรปลาอำนาจต้มปลาบัดนี้หัวมันกับกระดูก
อ๋อเราต้องเราต้องบายแค่สี่สิบ
เพราะเพราะอะไรเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งปลาหน้าต้มปลานะครับบาทนี่อันนี้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ